ว่ากันว่าครับ เกมนี้ เอาเลยครับจังหวะ วันนี้คึกคักเหลือเกินนะครับ กองหน้านั่นบอสนะครับทางด้านของหนองลิงทราย มาหาดูครับ สิ่งสำคัญที่จับตามองไปที่ครูชัยครับ ถ่ายไปเล่นไปหรือไม่ครับครูชัยครับ จัดให้หนองเลงทรายเดี๋ยวดู มาเมื่อคืนไม่หลับไม่นอนฝันว่านอนไม่หลับแต่หลับครับครูชัย เอาเลยครับดูฟุตบอลคู่นี้ครับเจ็ดคนแรกครับเจ็ดคนแรกครับเจ็ดคนแรกครับลงสู่สนามครับเจ็ดคนแรกลงสู่สนามครับ โอ้โหทางด้านของ ลูกกุลโอ้โหวันนี้มาแล้วทางด้านของลูกกุลเอฟซี
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะ
สีอิ๋วนะ
ตอนนี้รอบคัดเลือกของเด็กๆนะฟุตบอลรากหญ้าเยาวชนนะเป็นลีก
ดู ไม่ใช่พันโลนะครับสีอิ๋วครับกองหน้าครับสีอิ๋ว
เรียบร้อยไปแล้วนะเขาก็ได้กู้ชิง
เอาอะไรครับ
ที่หนึ่งอันดับอันดับหนึ่งอันดับสองไปชิงแต้มกันฮะ
เสริมสร้างมา โอ้โหว่ากันว่าครับนะโมตัสสะครับคนนี้ครับเข้าวัดหวังในบุญตกนาคุณหวังในใจ
สองล้มกับ หนองเลงซ้ายครับทั้งสองรุ่นนะสิบแล้วก็สิบสองปีแล้วตอนนี้
เอาอะไรครับมาดูครับไอ้ดินไอ้ดินปักธงไป
มาดู กูพิเศษครับ อ่าวี
คู่นี้ครับ
ไอ พี ผู้ปกครองกับ
เล่นจริงไม่ใช่อิงนิยายนะครับ
ทีมงานของ
โอ้โห ดู
สตาฟโค้ชนะ
เดี๋ยวสองลมนี้จะมีนักเตะที่บอกว่าเก่งเลยอย่างโกเล็กครับ
สันต้นม่วงเอส ที เอ็ม Academy กับหนองเลงทรายครับลงสนามครับ
ดูครับดูนั่งดู แต่งตัวรอเลยครับตอนนี้
หนองเลงทรายนี่ในชุดเสื้อสีเทาครับลายหน้าอก G-Folk Music Sport นะ
เอาละครับต้องดูครับทางด้านของนะโม ลุกคูดักไว้ได้ ครับ เอาละครับทางด้านของคนเก่งครับ มาลุยมาลุยมา แม่จ้าโอนี่ตอบแขนตามนั้นจ้าโอ
นะโคตรเก่งลงไปเล่นตัวนะสันต้นม่วงนะ
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
สำหรับผมคงจะลงในครึ่งหลังครับหรือคงครึ่งแรกขออนุญาตเก็บบันทึกภาพ ดู สงกันดูสงกันนะไหวก็นะ
จับตามองให้ดีครับจับตามองให้ดี โอ้โหวาลานาที นี้ก็ต้องดูต้องดูเลยครับ เกมนี้วัดใจครับเกมนี้วัดใจเสริมสร้างเสริมใจเหล็กแล้วครับเสริมสร้างเสริมใจเหล็กครับแตกได้ไม่ได้ครับแตกไม่แตกครับแตกไม่แตกครับ เดี๋ยวดูครับแตกไม่แตก แตกไม่แตกครับเอาละครับเกมนี้ก็ต้องดูหวั่นไหวหรือไม่ครับ
นี่ครับคุณพ่อน้องไอคิวนะฮะนี่ ลงมาเล่นตัวนะ ก็ หมวดพงครับนี่ ก็ทีมงานของ น้องตงน้องเก๋อนะฮะป้าเปื่อนๆมาเล่นตัวนะ ส่วนชื่อของทีมงานของ น้องตงอะผมยัง ไม่ได้อ่านชื่อนะครับมีไผพ้องนะจำหน้าได้หมดแต่จำชื่อไม่ได้ครับ
เดี๋ยวนะว่าวันนี้ดูว่ากองหลังในแม็กกี้
ก็มาซ้อมด้วยกันทุกวันพฤหัสนะ
โอ้โหว่าทางด้านของไอดิน ไปเรื่อยๆเลยครับ ดูครับบทพุ่ง บทพุ่งของหนองเล็งไส้ครับไปที่แม็กกี้ มาเรื่อยๆครับมาดูครับ มา หลวงเอ็มเอ็มมาครับไหลบอลครับ สีม่วงนั่นเอ็มมาครับผู้เล่นหมายเลขแปดนะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อทั้งหมดวันนี้นะคนนั่นชื่อนั่นชื่อนี่นะ เอาแล้วครับวันนี้ครับ คุณหลงเอ็มนะครับคุณหลงเอ็ม เอาแล้วครับคนแรกของคนเก่งขึ้นจังหวะให้ทางด้านของ โอ้โหว่ากันว่า หวาวุ่นหรือไม่ครับหวาวุ่นหรือไม่ครับมาแล้วครับเอ็มมาเอ็มมาสับขาหลอกจับมาแล้วทีบีซินใช่หรือไม่เอ็มมาเอ็มมาบัง
ฝนลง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  ขอหลบฝนหน่อย
มาแล้วฮะใจสั่งมาลุยใจสั่งมาลุยเอ็มมาเอ็มมานี่หาช่องมาครับเอาแล้วครับดูใจไม่เกรงใจใคร
สวัสดีครับ
มาคนเก่งปั่นโค้งครับมาเอ็มมาโมงครับ มองไกลๆเป็นโจนมาโว่ครับ หน้าตาเหมือนโจนมาโว่ครับทางด้านของเอ็มมา
มันไม่ทำพี่เขาสั่น
เดี๋ยวดูฮะแน็กกี้ ไปที่กดพงครับกดพงได้ขยับขยับสายตาหลอกลวงครับไปที่ โอ้โหเวลาท้าพิสูจน์ท้าพิสูจน์ โอ้ดูดูดีๆเจ๋งแจ๋วโดนใจเจ๋งแจ๋วโดนใจครับ
ใช่ครับไหวไหมครับ
ฮะ
ทีมทีมสู้ได้ไหมครับ
สบายมาก
มาถึงที่ไหน ฝั่งนู้นมีแต่คนเท่าใช่ไหมครับ
ทุกทีม ทุกทีม
เขาต้องวิ่งรอบสนามนะพระ ได้เหรอ
แน่นอนเนาะ
ดูแล้วว่า
เขาต้องวิ่งรอบสนามไหมเหรอ
เวลา
ก็แน่นอนเนาะก็เอาก้านน่ะ
โอ้โหโจโจ้ นี้
แต่ไปวิ่งกันเสาร์หน้าด้วยนะ
นักเตะชาวคนนี้
ได้ชิงอยู่ได้ชิงอยู่
หมายเลขสิบสองไอ้เกียรติที่ครับ
เดี๋ยวครูถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวครึ่งหลังครูลง
หลังนี่จ้าโอ คนเก่ง
โอ้เห็นเสื้อ
โจนี่มัทธิวครับ
ฮะ
มัทธิว มิสเตอร์มัทธิว
ไปถอดไว้ไหน
แม่หวังลูกครับ
อ้าว
เอาละครับมัทธิวคว่ำลูกแล้วครับทางด้านของไอทีแป๊บไปที่ โจโจ้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาเฮ้ย
มาหวั่นไหวหรือไม่ครับหมดพงสายตาหลอกลวงครับสายตาหลอกลวงตลอดครับคิดทอดสมัยครับแม่หมดพงสับขาหลอกสับขาหลอก
ครูมาได้เก็บนะ
หน้าตาหลอกลวงครับ ดูครับเล่นไป
แต่มันมีสีฟ้าอยู่ตัวทอดตอนเจ้าอยู่ปุ่นนะ
ครับทางด้านของเกมนี้ โอ้โหว่ากันว่ากองหน้าตัวนี้เป็นไทเกอร์ครับไอดินไหลบอลแล้วครับ บอสนะครับทางด้านของน้องบอสครับ ดาวรุ่งพุ่งแรง
ทำอะไรมึงเนี่ย ทำได้ทำได้ หัวใคร ไม่คนอ่ะ บอลอยู่ที่คิงที่ทำตัวเก่าครับ
ต้องสู้แล้วครับมาหวั่นไหวหรือไม่ครับหวั่นไหวหรือไม่ครับได้ดินไอดินมาที่หมดพงครับมาทะลุทะลุให้บอสบอสบอสมาครับหนองเล่นไส้
อ๋อหูแล้วว่าน้องไอคิวนี่ได้ ทักษะมาจากไข่คุณพ่อนี่เองนะโอ้โหนี่ฮะ ไอคิว ปอกเขาสุดยอดกันเนาะ
ทำไมพ่อไม่คิดว่าเล่นมา
เอาแล้วครับโคตรเก่งส่งลูกนี้อุ้ยเกือบเกือบเกือบ ยายตรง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 ผู้รักษาประตูเอา
ดูไทเกอร์ไทเกอร์ติดขึ้นไทเกอร์หนองเลงทรายไปที่บอสบอสไปกี้มาไทเกอร์ไม่ผ่านนะครับ
เกิดอะไรกับมันเลยเลย
โอ้โหกองหลังนี่ครบ
เฮ้ยหน้าเหมือนไอ้ตรงเลย
ทางด้านของ เอฟทีเอ็ม
หน้าเหมือนไอ้ตรงเลย หน้าเหมือนไอ้ตรงเลย
ดูครับทางด้านของไทเกอร์หนองเลงทราย
ลุง
ไทเกอร์หนองเลงทราย เอฟ ซี ไทเกอร์ปั่นมาดูครับนาโม ยังไม่ได้ครับนาโม
ตรงเลย กูกันทัดกีข้างแรก
ผู้รักษาประตูนี่ทางด้านของตรงตรงนี้ครับทีมงานของหนองเลงทราย ดูครับ
เฮ้ยเฮ้ย
บอสเป็นฝ่ายได้ตั้งใจครับหนองเลงทรายหนองเลงทรายเรียกเรียกมาที่มาดูหมดพง
หายายที่แม่ไปหายายที่พูดเลย
เอาเลยครับพงตัวพงหรือว่าไอ้นี่นักกี้นักกี้เราลองเลยครับ
เอา ไปหิ้วกระติกน้ำของเฮามาเพ่งมั้ยกระติกสีเขียวสีฟ้า ลืมมันนะตาอดอดเลยนะไม่มีน้ำมาอดเลยนะ
ดูนะฮะทางด้านของบอสครับหนองเลงทรายครับบอสหนองเลงทราย
โดนโคตรเก่งยืดแล้วนะ
ไปที่ไอดินไอดินเพิ่มมาที่โอ้พงอีกแล้วนะครับลุยมาครับหมดพงครับหมดพงครับสับขาหลอกสับขาหลอกสับขาหลอกครับมาลุยจะลวงไปที่นาโมนาโมไหลบอลให้ไทเกอร์ไทเกอร์ไทเกอร์ขยับขยับมาดูมาดูครับมาดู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 เผื่อทำครับมาดูครับยังไม่ได้ครับ เอาละครับจังหวะนี้ทางของซีดิโอไปที่โดโดซีดิโอโตไหลบอลให้เอ็มมาเอ็มมาหลวงหลวงเอ็มยังไม่ได้ครับ
โอ
โอ้
้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ประตูครับ เอฟพีเอ็มเลยโดโดจัดให้ เอส พี เอ็ม ครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับ ผู้ปกครองของ เอส พี เอ็ม อะคาเดมี่ครับขึ้นนำนะครับ
หนึ่งศูนย์ครับ
โอ้ บุกเยอะแต่ไม่ได้ครับตอนนี้สีม่วง เอส พี เอ็ม ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับ มาที่เป็นเครื่องการพระพิสุทธิ์ครับพี่ก้อแฟนพิสุทธิ์นะดาวดาวพิสุทธิ์ครับ มาเลยครับบอลพงเกิดไปที่นักกี้ติดทางด้านของมอสครับ บอสไม่ให้ผ่านนะครับตอนนี้ครับตัวทดสอบนะครับราชาบอลหรือว่าตัวทดสอบ ใจสั่งมาลุยมาบอสต้องการหัวใจที่คืน ยังไม่ผ่านเลยครับ
น้องครับพี่
สอทอหนึ่งวันนี้ก็ลงเล่นเลยครับสอทอหนึ่ง เอส พี เอ็ม น้องๆก็ขออนุญาตน้องๆเด็กๆครับน้องๆเด็กๆทางมุมขวามือให้ออกมาก่อนนะครับน้องๆเด็กๆครับ น้องๆเยาวชนนะครับเด็กๆออกมาก่อนนะครับเป็นฟุตบอลรุ่นใหญ่ ขออนุญาตน้องๆครับอันตราย
อ่ะ หลบหลบหน่อยหลบหลบหน่อยหลบหลบหน่อย
ในสนาม นะครับหรือผู้ปกครองก็เป็นห่วงเป็นใยครับในเรื่องของฟุตบอล
ปิงป้องหลบห่างๆหน่อย
ในความขอบสนามนะครับน้องๆเด็กๆ
เอากระติกน้ำถอยออกมาหน่อยปิงป้องถอยออกมา ขอบเลย เดี๋ยวผู้ใหญ่เขาวิ่งชน
นี่ดูครับมอสครับมอสยังของบอลนี่สองต่อหนึ่งครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับไปที่หลวงเอมาครับโดนแย่งไปได้ครับทางด้านของหมดพงไหลบอลให้ทางด้านของไทเกอร์ไทเกอร์พยายามลุยแรงลุยแรงเข้าไปครับไทเกอร์ไทเกอร์จะหลงตัวเองหรือไม่ครับไหลบอลชิงบอลไม่นิกกี้แต่ว่าโจโจ้ไม่สนแล้วครับนะครับนิกกี้ แม็กกี้ของหนองเล็งไซครับ โอ้โหบอลสนุกครับผู้ตัดสินมนสินไปป่าอยู่ที่ไทเกอร์
โอ้มาครบกัน
โอ้โหดูครับไทเกอร์ หลานล่าหลานล่านาโมตัสสะครับนาโมตัสสะครับไปแล้วครับนี่ชื่อเล่นชื่อนาโมเข้าวัดหวังในบุญส่งตามคุณหวังในใจครับ อาสาหะไปทำบุญอาสารับคุณต้องทำยังไงครับ นี่มอบแคปชั่นให้เลยครับ น้องๆหลายๆคนมาถามผมว่ามีแคปชั่นเกี่ยวกับวันพระวันเจ้าหรือไม่ครับ ศีลข้อสองห้ามลักทรัพย์ศีลข้อไหนแล้วครับห้ามลักคุณครับจนโจโจ้อีกครั้งหนึ่งครับมาดูมาฮะอีกมา ดูทางนุกูลคือจังหวะให้ทางด้านของมอสมอสหลอกด้วยสายตาโค้งครับ มาตรงๆเอาละครับ เอส เอ็ม พี
อันนั้นนั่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 น
เอาละยังอยู่ในสองตัวศูนย์ครับ
เดี๋ยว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 เอาจริงโอ้ได้จนได้นะ
โอ้โห ความตู้แล้วก็ ซียูทีครับ ทีแล้วก็ซียูครับสองประตูต่อศูนย์ครับซียู
อันนี้ พลาดเลย
กูลงว่างดิ
ความดีใจของน้องๆของสมจิตจงจองหอตอนนี้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะ
เลยแต่ก็
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครึ่งหลังก่อนใจเย็น
ดูดู ดูเหมือนไม่เหนื่อยไปเลยครับดูเหมือนไม่เหนื่อยไปเลย
เนี่ยเขาผู้ชายออกมาแล้ว
อ่าดูครับ ส่งทางด้านของตู่ลงไป
สองศูนย์ครับสองศูนย์
เอส ที เอ็ม อยู่ที่แม็กกี้ครับสองประตูต่อศูนย์ครับ อ่าก่อนลงสนามหลายคนว่าความสดน่าจะมีโอกาสขึ้นนำแต่ว่าไทเกอร์ครับ เอาแล้วครับหมดพงหมดพงนี่จอมลีลาหมดพงจะเจอกับเอ็มมาเอ็มมาไม่สนครับลุยเข้าไปลุยเข้าไปลุยเข้าไปจังหวะนี้ครับทางด้านของไอดิน ดักไว้ได้ดูครับมอสไม่สนอีกแล้วครับมอส โอ้โหดูครับดูยังไงก็ดูดี วันนี้ฝนตกก็อยากมอบแคปชั่นให้กับหลายท่านนะครับ
ตักน้ำให้ครูแก้วหนึ่ง
ฝนตกให้เก็บผ้าถ้าเขาไม่เห็นผ้าให้เก็บใจนะครับ โดยเจ้าพระถ้าเขาไม่รักก็พอ กลัวเปลืองไฟให้ถอดปลั๊กถ้ากลัวเปลืองรักให้ถอดใจนะครับ มีสายโลแกนมาแล้วครับตู่เข้าไปแย่งแล้วครับตู่มาเจอกับบอสบอสเจอกับตู่มาดูครับเอ็มมาเอ็มมาลุยลุยมาทำทางมาอ่าดูครับบอลพงนักไปนะครับบอสทางด้านน้องลิงไส้ที่เจ้าเล่นนะโม อ่ามอสไม่สนแล้วครับ เอส ที เอ็ม อยู่ที่ตู่ที่ ดูครับทางด้านของหลง
ทำไมมันฟันข้องจังวะ
หลงเอ็มนะครับผู้เล่นหมายเลขแปดนะครับ ดูแล้วครับขยับแล้วครับมันไม่ได้ครับ บอสหนองเล็งไส้เอฟซี ไปเรื่อยๆครับทางด้านของซียูครับสีเขียวของทักษะ
เอ็มออกนอกหนักสนามหน่อย
ออกไป ต่อต่อเองครับมาดู
อย่านั่งใกล้สนาม
อย่าเข้าใกล้สนาม
โอ้โหเล่นไปเล่นไปครับอยากจะฟังบทเพลงของคำมอดพรคนเดียวแล้วครับอายเลยเหลือเกิน
เดี๋ยวผู้ใหญ่วิ่งชนนะเจ็บนะ
อายเลยเหลือเกินครับตอนนี้ เอาละครับนี่คือครึ่งแรกนะครับครึ่งแรก วันนี้หลายๆคู่ครับดูยังไงก็ดูดิ วันนี้ก็ต้องดูนะครับว่าสีสันวงการฟุตบอลจังหวัดพะเยานะครับเกิดขึ้นได้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ปกครอง เดี๋ยวแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับว่าเรายังมีฟุตบอลใน คู่พิเศษนะครับ โรตียังใส่ไข่หัวใจยังใส่รักก๋วยเตี๋ยวยังใส่ผัก
นายเข้าในสนามหน่อยนะเดี๋ยวเปียกเลอะ ต้น
มีคนนั้นต้องใส่ใจครับโดยเฉพาะคู่คู่ของหญิงสองลงครับ
ได้
เกือบเกือบเกือบ
ไว้ใจได้กา โอ้โห ไว้ใจได้กา เอาละครับสองประตูต่อศูนย์ครับตรงตรง มาแล้วครับ ไอดิน ไอดินนี่ก็ถือว่ามองทักษะดูเหมือนเล่นจะเป็นบอลนำแต่ว่าโดนนำขนาดนี้นะครับ โอ้เล่นเหมือนจะเป็นบอลนำครับแต่โดนนำนะครับ สีเทานี่ทีมงานของครูชัยครับ
ใช่ลง
ดูทักษะนี่
ใช่ลง
โอ้ดูซีอิ๊วสับขาหลอกครับซีอิ๊วเอาละครับครูชัยเก็บภาพครับครูชัยยิ้มแล้วครับว่าว่าว่าสไตล์เล่นแบบเหมือนเป็นบอลนำแต่โดนนำนี่นะครับหนองเลียงทราย
อืม
โดนนำอยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับ
<laughs> ไม่ ไม่ไหวแล้ว
อยู่ที่ทางด้านของปักธงเลยครับ หนองเลียงทราย ป่าดูดูครับซีอิ๊ว
ใครมาไว้มอบตัวเปลี่ยนตัวได้นะครับ
ดูคู่ต่อไป คู่พิเศษแปดเก้าปีสองลมคิดนะครับกับ เอส ที เอ็ม Academy
อ้าววางเลยไปฝากไว้ตรงนี้เดี๋ยวไม่ลืมนะ
นั่นก็จะเป็นผู้ชิงชนะเลิศ ในรุ่นสิบปีนะครับเดี๋ยวแจ้งให้ทราบใครเจอใคร ตอนนี้เราได้กิจกรรมดีๆตรงนี้ครับคนเก่งครับจะเก่งสมชื่อหรือไม่ครับคนเก่งครับเก่งสมชื่อหรือไม่ ลุยมา เอาละครับไปเลยครับตุ๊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 บางเลยฮะโรตียกให้บางรักจังยกให้เธอ สถานการณ์ตรงนี้ เอาละฮะส่งทางด้านของเมฆลงไปเล่นเลยครับเมฆครับ โอ้โห เมฆลงไปเล่นในด้านของเสื้อสีม่วงขาวนั่นเมฆครับมากับสายฝนแล้วครับวันนี้ เอาละครับทางด้านของเกมการแข่งขันนะครับลุยมาลุยมาพาเพิ่ม แม็กกี้ ยังครึ่งแรกอยู่นะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับ
ส่งมือส่งมือ
ความมันระดับห้าดาวครับสี่ทุกความมัน ระดับแนวหน้าครับตรงๆวันนี้เสียไปสองประตู เอาละครับแม็กกี้ ลุยมาลุยมา
ถุงเท้ามันสั้นเกินมันต้องยาวถึงเข่า
อย่าลืมนะครับว่าเรายังมีคู่พิเศษอีกหลายๆคู่นะครับโดยเฉพาะ สองลมพร้อมเดอร์สคูลกับ เอช ที เอ็ม นะครับ หลายๆคนจะได้เห็นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ เอส ที เอ็ม เจอกับสองลม สองลมเจอกับทางด้านของทีม ผู้ปกครองวันนี้กิจกรรมมากมาย เอาละฮะนุกูลครับ โอ้โหวันนี้ หลายภาพทุกช็อตทุกมุม หลายคน ที่มองกล้องแล้วหน้านิ่งเขาจะเก็บรอยยิ้มไม่มองหน้าเธอนะครับมาดูครับดูครับบอลพง ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ เกมในนัดนี้ครับสถานการณ์ที่บอกได้คำเดียวแล้วครับว่าหวั่นไหวเชิงบอล โอ้ดูครับไล่บี้แล้วครับแจ็คกี้แจ็คกี้ไล่บี้ไล่บี้แต่รอคิดเข้าเสมอ เอาละครับหนองเล็งทราย มาอยู่ที่ตรงๆครับตรงๆ โดยทางด้านของเมฆแก้ไปได้ ตอนนี้ สถานการณ์ฝนตกนะครับ ไปหมดถ้าสดชื่นแบบนี้ อากาศดีๆถึงก่อนบีบหมดเวลาครึ่งแรกนะ
โอเคครับ หมดเวลาครึ่งแรก
สองประตูต่อศูนย์นะครับทางด้านของทีมเอส
สองศูนย์ ครับเดี๋ยว
ที เอ็ม
ครึ่งหลังผมจะลง
ผู้ปกครองอะคาเดมี่นำหนองเลทรายอยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับ
ตามคำเรียกร้องของเด็กๆแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
จากซีอิ๊วราย